ป๋าเหลิมนะครับ จะพาชมสวนนะครับ ว่าปลูกอะไรบ้าง
ดู มีกล้วยน้ำกล้วยอะไรกล้วยเล็บมือนาง
ดูมะละกอคุณ
กล้วยเล็บมือนาง มะละกอ
ดูมะละกอป๋าเหลิมปลูกไว้ อืม
ข้าวโพดมะละกอแต่ละลูกนี่ดูดิมะละกอครับ
อืม
ปลูกด้วยมะละกอซ้ายขวามะละกอฮอลแลนด์ ไอ้มะละกอกินส้มตำตำส้มข้าวโพดพันธุ์อะไรจากในเน็ตซื้อในเน็ตมาซื้อมาลูกละ เม็ดละสองบาทเลยนะ
อืม
ปลูกไปกี่ต้นได้แค่นี้แหละ ออกกำลังจะได้กินได้พันธุ์อะไรว่ากินกินกิน อะไรกินสุกกินดิบได้ไม่ต้องกินต้องกิน มีต้นหอม มีฟักมีฟักตรงนี้ก็มีฟัก ฟัก ฟักฟัก เปิดได้หมดกินต้องซื้อฟัก หอม แล้วพอจะสูน
โอ้โหนู่นมะละกอสุกครับ
นี่กล้วยเล็บมือนาง
อันนี้ต้นกล้วย มี
เล็บมือนางนะครับไม่ใช่กล้วยเล็บมือนาง
เล็บมือนาง อันนี้เราจะปล่อยไก่
ไก่ไข่กินไก่ไข่ธรรมชาติ
ไก่ไข่นี่เจ้าเลี้ยงจักจักเดือนก็
เลี้ยงห้าเดือน
หาเดือนออกไข่
ห้าเดือนไข่
อืม
เราไข่จะถึงไข่วันสองปี
อันนี้เราปล่อย
ไก่
ปล่อยกินธรรมชาติ
ไก่อารมณ์ดี
ต่อไปนี่คือต้นหอมใช่ไหมครับป๋าเหลิม
หอมครับหอม ต้นหอม หอมแบ่ง หอมแบ่ง
ในวิธีปลูกหอมขยายหอมยังไง
นี่อยู่นี่
เดี๋ยวตามไปดูครับว่าวิธีปลูกหอม
เลยปลูกเล็กแก่วัดถอนมาแล้วนี่นะ
แม่เอาไปแช่ไว้อยู่ในถังต้นมัน เอาน้ำใส่คือบ่ปลูกแต่นานมัน
นางหยัดเนี่ยไปถอน เนี่ยนี่เลย
โอ้
เฮ็ดนานก็เฮ็ดจังซั่นมันสิย่างยาก
เนี่ยต้นแค่นี้เดี๋ยวมันมันเอาไปปลูกเนี่ยแค่นี้
เบิ่งต้นนี้มันเกิดนำกัน
ปลูกแล้วก็ได้อย่างเงี้ย แค่สองต้น
อืม
ออกมาเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย นี่เพิ่งจะเดือนกว่าๆแต่ของแบ่ง
หอมเป็นจักเดือนไหมเถอะ
กว่า
เป็นผู้กลัวก็ถอนเยอะ
ปลูกโดยไร้สารพิษไม่มีอะไรไม่ได้ฉีดยาดู ปลูกด้วยปุ๋ยหมักเพื่อสดดูดูสวนยาวครับ
อืม
ปลูกกินเองเหลือก็แบ่งพักลูกหลานญาติพี่ กินได้เลยครับ
อืม
อืม อืม ไปเนี่ย สั่งมาจากเน็ตเนี่ย
อันนี้กระเจี๊ยบที่สั่งมาจากเน็ตครับ
ดูดกไม่ดกดูครับจะกินยังไงเนี่ย ทุกต้น ปลูกแค่สิบกว่าต้นเนี่ยออกอย่างนี้เลย เนี่ย กินได้ลูกนี้กินได้กินดิบได้ลูกนี้แต่อย่างนี้แก่แล้ว อย่างนี้เก็บกินได้
อันนี้กระชาย ก็มี ผักชี
นี่หอม
ผักชีโอ้ค่ะไปขายกับต้นหอมได้เด่นนี่
นั่นแหละ
ว่าโลเก็บย่ำเสา
เป็น